การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล จังหวัดสมุทรสงคราม งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในหลักสูตรรายวิชาที่สอง อาชีพเมืองสามน้ำ สามอำเภอ หน่วยที่สาม เรื่อง เส้นทางนาเกลือ ขอเชิญรับชมสาระการเรียนรู้ได้ดังต่อไปนี้ จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นแหล่งผลิตเกลือที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศ มีพื้นที่ทำนาเกลือประมาณ ห้าพัน ไร่ โดยมีแหล่งผลิตที่สำคัญอยู่ในเขตอำเภอเมืองสมุทรสงคราม ได้แก่ ตำบลบางแก้ว และตำบลลาดใหญ่ เนื่องจากลักษณะเป็นดินเหนียวและดินเค็ม มีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเล สะดวกต่อการขุดลอกทำราง เพื่อนำน้ำเข้าสู่พื้นที่นา การทำนาเกลือเป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า ทั้งดิน น้ำ ลม และแสงแดด น้ำที่จะใช้ในระบบหมุนวน ถ่ายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง เวียนไปเรื่อยๆ ไม่มีการปล่อยทิ้ง กว่าชาวนาจะได้เกลือจะต้องภาคเพียรและเอาใจใส่ในผืนนา ทำงานไปตามขั้นตอนต่างๆ คือ ขั้นที่หนึ่ง การปรับสภาพท้องนา หลังจากทำพิธีแรกนาแล้ว ชาวนาจะเริ่มปรับสภาพท้องนาก่อน ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ถ้าพื้นนาไม่แน่น เวลาที่รื้อนาจะมีเศษดินโคลนจากท้องนาหลุดขึ้นมาปนกับเกลือ ทำให้เกลือสกปรกและไม่ได้ราคา ขั้นที่สอง การใช้น้ำ น้ำที่ใช้จะไม่มีการเททิ้งไปอย่างเปล่าประโยชน์ แต่จะหมุนเวียนใช้ไปเรื่อยๆ และต้องสังเกตระดับน้ำ วิดน้ำ ไขน้ำเติมอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้วงจรการผลิตต้องหยุดชะงักไปในขั้นใดขั้นหนึ่ง ขั้นที่สาม การรื้อนา เกลือที่ตกผลึกอยู่บนพื้นนาจะจับตัวเป็นแผ่นหนา เมื่อมีปริมาณมากพอ ชาวนาก็จะรื้อนา โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า อีรุน ไถครูดไปบนแผ่นเกลือจนทั่วพื้นนา เพื่อให้แผ่นเกลือแตกออกเป็นเม็ด จากนั้นก็จะหาบเกลือไปเก็บไว้ในยุ้งฉาง เพื่อรอการจำหน่ายต่อไป